หน้าแม่งยับเลยเนี่ยเข้าใจเปล่าฮะ มึงอย่ายักกูนะเดี๋ยวกูมันคืนนะเย็ดแม่มึง คุยกับแฟนกูแฟนมึงยังมองหน้ากูเลยกูไม่สนใจมึงก็มองกูอีกเข้าใจเปล่า มึงจะเย็นนี้มันจบเลยนี่มึงสังคมเป็นยังไงเดี๋ยวมึงตายเข้าใจเปล่ามึงตายแน่เข้าใจเปล่า นี่รอยสักเข้าใจเปล่า เย็ดแม่มึงกูสั่งสอนนะ กูจำหน้ามึงนะ กูนี่ของจริงไอ้สัตว์เย็ดแม่มึง นะมึงไม่ดูคนเลย
คือว่าพูด
มึงไม่ดูคนเลยมึงไม่รู้ที่ฉันกับกูหรอก ถ้ากูนะให้โอกาสมึงนะมึงมีสิทธิ์อยู่ตรงนี้ได้ถ้าโอกาสมึงเรียบร้อยเลยวันนี้บอกให้มึงจำพูดกูให้ดี
ช่างค่ะ อ๋อโอเคค่ะห้องอะไรคะ
กูอยากเจอมากแฟนมึงอะไรมึงอยากเจอมากมึงบอกให้กูใส่แม่งเละเลยไอ้ผู้ชายบอกให้นะ
332โอเคค่ะ
ไปนั่งเลยนี่ ไปกินข้าวไปนั่ง มึงรู้จักหรือเปล่า ฮะ มึงนักผิดแต่มึงไม่เคยมึงปากแข็งมึงในออฟฟิศไม่มึงแค่พนักงานกินเงินเดือนกูมีสิทธิ์พูดไปต่างชาตินะเว้ยกูคนไทยนะเว้ย คนไทยเหมือนกันนะเว้ยมีเงินมึงพูดเพราะหูกูดิกูลูกค้านะเว้ยพระเจ้านะเว้ยยัดแม่มึง ไม่ใช่กูไม่เคยมานอนกูเคยมานอน
ไหว้เขา
วันนั้นพี่เป็นห่วงน้องชายไงเป็นลม
ค่ะ
แล้วมึงมาเกือบกับกูแข็งไม่ได้หรอก ถ้ามึงโดนกูรู้กูเป็นใครเลยบอกให้นะ มึงรู้ว่ากูที่กูลงเครื่องมาจากมาเก๊าก็ไม่ธรรมดาแล้วมึงไม่รู้จักกูนะมึงนะบอกให้นะกูบอกคนอีสานตำรวจรู้จักกูหมดนะ กูไม่อยากรังแกมึงหรอกแต่กูสอนมึงว่ามึงไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง ไม่ใช่มึงหากูเลยมึงไม่รู้ว่าเป็นใครเข้าใจเปล่า
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ผลการจับกุมคดีสำคัญอีกคดีหนึ่ง นะครับของสน.ปทุมวันกองบังคับการตำรวจนครบาล 6เกี่ยวกับมาเฟีย ที่สยาม พฤติการก็คือมีคนเนี่ยมาก่อเหตุ บาดเจ็บบ้าง นะครับโดยลงว่าเหตุเกิดที่ภายในสยามสแควร์
บาทครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2558 นะครับ เวลาประมาณ 7 นาฬิกาตอนเช้านะครับ ในสถานีรถไฟฟ้า MRT สถานีข่มขู่และทำร้ายร่างกายผู้เสียหายนะครับ โดยชกต่อยที่ใบหน้า และก็มีผู้ถ่ายคลิปไว้ใน รถไฟฟ้าด้วยนะครับ ไปปรากฏตัวอยู่บริเวณ สถานีรถไฟฟ้า สุทธิสารนะครับ ก็จึงได้ ไปพบตัว และได้สอบถามนะครับโรงหนังชั้น 6 ห้างสยามพารากอนเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2557 นะครับ และมีคดีก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งคดีคือคดีลักทรัพย์ที่สน.พญาไท
เป็นผู้เสียหายมาผู้เสียหายได้มาได้ลายนึงนะครับตามผู้เสียหายมา เดี๋ยว
ก็คือว่าเดินทางไปทำงานนะคะ ที่ใต้ดิน สวนลำโพงอะค่ะเพื่อที่จะไปศึกษาที่ลุมพินี ทีนี้ก็เจอเขาที่หัวลำโพงค่ะระหว่างที่ว่าเข้ารถไฟ เดินไปด้วยกันนะคะ ขนานกันไปเสร็จแล้ว เขามีท่าทีที่ว่าเบี่ยงมาชนเราตั้งใจเบี่ยงมาชนเราค่ะเราก็เลยหลีกไปอยู่อีกทางด้านหนึ่งว่า เราเหยียบเราบอกเขาจะบอกว่าเราเหยียบเท้าเขาแล้วมองหน้าเขาแบบเบะปากอย่างเงี้ยทำไม เราบอกเอ้ยเรายังไม่ได้มองหน้าเขาเลยนะแล้วไอ้ที่เหยียบเท้าเนี่ยก็ไม่ได้เหยียบด้วยถ้าเหยียบขอโทษ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นแล้วประตูเนี่ยเปิดที่สามย่านพอดีเราก็เลยกระโดดลงมาก่อน จังหวะที่กระโดดลงมาเนี่ยเขามีการขู่ฆ่าว่าเนี่ยกูฆ่ามึงแน่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยลงมาแจ้งรปภ ค่ะ
ชาวสิงคโปร์จะมานวดที่ร้านพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดได้นิดหน่อยแล้วก็พูดภาษาไทยไม่ได้เลยทีนี้ก็เขาบอกว่าเขาจะนวดแต่เขาไม่นวดที่นี่เขาจะไปนวดที่โรงแรมก็มีโรงแรมใกล้ๆที่ตรงนั้น ก็คือพอไปถึงที่โรงแรมก็นั่งอยู่ล็อบบี้สักพักหนึ่งเขาบอกเขาไม่นวดละฉันจะไปกินข้าว เขาก็ไปบอก reception ขอเบอร์โทรหนูไปแล้วก็บอก reception ว่าเนี่ย คุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้บอกเขาให้หน่อยว่าพาฉันไปพระรามเก้า คุณประมาณสองครั้งเขาบอกอย่างนี้ แล้วก็พอไปถึงที่ฟอร์จูนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็สั่งอาหารมา ระหว่างที่รอก็คือเขาก็พูดอีกว่าเนี่ย ฉันเป็นมาเฟียอะไรเงี้ย มาเที่ยวอกหักอยากมีใครดูแลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พอสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำเขาออกไปเข้าห้องน้ำ มีคนโทรเข้ามาหาหนูเป็นคนไทยพูดภาษาไทยบอกว่าเนี่ยพี่ผมชื่อแจ็คเป็น reception ของโรงแรมดูแลเขาอยู่เขาชอบเดินห้างพารากอน แต่เธอต้องถอด ID Apple ให้ฉันนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะโทรออกต่างประเทศไม่ได้ เขาก็กดให้หนูเรียบร้อยเลยแล้วก็บอกให้หนูใส่รหัสหนูใส่รหัสให้เขาหลังจากนั้น เขาก็ออกไปโทรข้างนอก ใช่ค่ะออกไปแล้วก็หายไปเลย
ใกล้ๆกัน น้องไม่เอา ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษที่อะไรมึงทำผู้หญิงแล้วมึงยังทำอย่างนี้อีกเหรอทุเรศหน้าตัวเมีย
ห้ามนะ ห้าม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหี้ยต่างด้าว
โอเคโอเค ไม่รู้สื่อจับภาพทันหรือเปล่านะครับไม่
ชั่ว
อยู่เวียงจันทร์ มาซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำพวกนี้ไปขายไปไปมาๆครับเปิดโรงแรมอยู่ครับ แต่เรื่องทำผู้หญิงนี้ผมรับสารภาพครับแต่เรื่องไอ้อยากคุยเรื่องรับโทรศัพท์ ผมโดนเขาเอาเงินผมไปครับผมไม่มีความสามารถไปบอกเขาเอาท้าววีรพันธ์อินทวงศ์ครับ
ท้าววีรพันธ์เลยเหรอ
ครับท้าว ชื่อท้าวแปลว่านายครับ
นายท้าววีรพันธ์ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ38 ปี
38 ปี เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคน เวียงจันทร์ครับ
เป็นคนเวียงจันทร์ เข้ามาถูกต้องไหมเนี่ย
ผิดกฎหมายครับ
ผิดกฎหมาย
ไปไปมาๆครับ นะครับ
แล้วปกติเนี่ย
เป็นคนอารมณ์เหยียบรองเท้า ของที่มาร้านผมคนสะอาดผมพูดจากจริงครับเขาเหยียบรองเท้าผมแล้วผมก็ลงเข้าประตูที่ ตู้เดียวกับเขาพอดีเลยแล้วเขาก็หลีกให้ผมเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาสีหน้าเขามองผมแบบเหมือนแบบว่า
โอเคครับโอเคครับ ฝากประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนนะครับถ้ายังมีผู้เสียหายรายอื่นเนี่ย สามารถมาดูตัวผู้ต้องหาได้ที่สน.ปทุมวันนะครับสำหรับคดีที่เกิดขึ้นในท้องที่อื่นนั้นเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะต้องมาทำการดำเนินการสอบสวนแล้วก็อายัดตัวดำเนินคดีต่อไปครับ
ไม่ได้นะฮะทำร้ายร่างกายถูกดำเนินคดีนะครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ไม่รู้สื่อจับภาพทันหรือเปล่านะครับ
อยู่เวียงจันทน์ มาซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำพวกนี้ไปขายไปไปมาๆครับเปิดโรงแรมอยู่ครับ แต่เรื่องทำผู้หญิงนี่ผมรับสารภาพครับแต่เรื่องไอ้อยากคุยเรื่องรับโทรศัพท์ ผมโดนเขาเอาเงินผมไปครับผม ไม่มีความสามารถไปบอกเขาเอาท้าววีรพันธ์อินทวงศ์ครับ
ท้าววีรพันธ์เลยเหรอ
ครับท้าว ท้าวแปลว่านายครับ
นายท้าววีรพันธ์ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ38 ปี
38 ปี เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนเวี
ฮะ
ยงจันทน์ครับ
เป็นคนเวียงจันทน์ เข้ามาถูกต้องไหมเนี่ย
ผิดกฎหมายครับ
กี่ปีแล้วมาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้ว
ไปไปมาๆครับ นะครับ
แล้วปกติเนี่ย
เป็นคนอารมณ์เหยียบรองเท้า ของที่มาร้านผมคนสะอาดผมพูดจากจริงครับเขาเหยียบรองเท้าผมแล้วผมก็ลงเข้าประตูที่ ตู้เดียวกับเขาพอดีเลยแล้วเขาก็หลีกให้ผมเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาสีหน้าเขามองผมแบบเหมือนแบบว่า
โอเคครับโอเคครับ ฝากประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนนะครับถ้ายังมีผู้เสียหายรายอื่นเนี่ย สามารถมาดูตัวผู้ต้องหาได้ที่สน.ปทุมวันนะครับสำหรับคดีที่เกิดขึ้นในท้องที่อื่น
ชาวสิงคโปร์จะมานวดที่ร้านพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดได้นิดหน่อยแล้วก็พูดภาษาไทยไม่ได้เลยทีนี้ก็เขาบอกว่าเขาจะนวดแต่เขาไม่นวดที่นี่เขาจะไปนวดที่โรงแรมก็มีโรงแรมใกล้ๆที่ตรงนั้น ก็คือพอไปถึงที่โรงแรมก็นั่งอยู่ล็อบบี้สักพักหนึ่งเขาบอกเขาไม่นวดละฉันจะไปกินข้าว เขาก็ไปบอก reception ขอเบอร์โทรหนูไปแล้วก็บอก reception ว่าเนี่ย คุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้บอกเขาให้หน่อยว่าพาฉันไปพระรามเก้า คลินิกมาสองครั้งเขาบอกอย่างนี้ แล้วก็พอไปถึงที่ฟอร์จูนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็สั่งอาหารมาระหว่างที่รอก็คือเขาก็พูดอีกว่าเนี่ย ฉันเป็นมาเฟียอะไรเงี้ย มาเที่ยวอกหักอยากมีใครดูแลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พอสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำเขาออกไปเข้าห้องน้ำ มีคนโทรเข้ามาหาหนูเป็นคนไทยพูดภาษาไทยบอกว่าเนี่ยพี่ผมชื่อแจ็คเป็น reception ของโรงแรมดูแลเขาอยู่เขาชอบเดินห้างพารากอน แต่เธอต้องถอด ID Apple ให้ฉันนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะโทรออกต่างประเทศไม่ได้ เขาก็กดให้หนูเรียบร้อยเลยแล้วก็บอกให้หนูใส่รหัสหนูใส่รหัสให้เขาหลังจากนั้น เขาก็ออกไปโทรข้างนอก ใช่ค่ะออกไปแล้วก็หายไปเลย
ใกล้ๆกัน น้องแมว
ขอโทษที่อะไรมึงทำผู้หญิงแล้วมึงยังทำอย่างนี้อีกเหรอทุเรศหน้าตัวเมีย
และทำร้ายร่างกายผู้เสียหายนะครับโดยชกต่อยที่ใบหน้าและก็มีผู้ถ่ายคลิปไว้ใน รถไฟฟ้าด้วยนะครับ ไปปรากฏตัวอยู่บริเวณ สถานีรถไฟฟ้า จุดที่3นะครับก็จึงได้ ไปพบตัว และได้สอบถามนะครับโรงหนังชั้น 6 ห้างสยามพารากอนเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2557 นะครับและมีคดีก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งคดีคือคดีลักทรัพย์ที่สน.พญาไท
เป็นผู้เสียหายมาผู้เสียหายได้มาได้รายนึงนะครับตามผู้เสียหายมา เดี๋ยว
ก็คือว่าเดินทางไปทำงานนะคะ ที่ใต้ดิน หัวลำโพงอะค่ะเพื่อที่จะไปสุสานที่ลุมพินี ทีนี้ก็เจอเขาที่หัวลำโพงค่ะระหว่างที่ว่าเข้ารถไฟ เดินไปด้วยกันนะคะ ขนานกันไปเสร็จแล้ว เขามีท่าทีที่ว่าเบี่ยงมาชนเราตั้งใจเบี่ยงมาชนเราค่ะเราก็เลยหลีกไปอยู่อีกทางด้านหนึ่ง เราเหยียบเราบอกเขาจะบอกว่าเราเหยียบเท้าเขาแล้วมองหน้าเขาแบบเบะปากอย่างเงี้ยทำไม เราบอกเอ้ยเรายังไม่ได้มองหน้าเขาเลยนะแล้วไอ้ที่เหยียบเท้าเนี่ยก็ไม่ได้เหยียบด้วยถ้าเหยียบขอโทษ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นแล้วประตูเนี่ยเปิดที่สามย่านพอดีเราก็เลยกระโดดลงมาก่อน จังหวะที่กระโดดลงมาเนี่ยเขามีการขู่ฆ่าว่าเนี่ยกูฆ่ามึงแน่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยลงมาแจ้งรปภ. ค่ะ
โอ้โหกูดิกูลูกค้านะเว้ยพระเจ้านะเว้ยยัดแม่มึง ไม่ใช่กูไม่เคยมานอนกูเคยมานอน
ไหว้เขา
วันนั้นพี่เป็นห่วงน้องชายไงเป็นลม
ค่ะ
แล้วมึงมาก็แต่กูแข็งไม่ได้หรอก ถ้ามึงโดนกูรู้กูเป็นใครเลยบอกให้นะ มึงรู้ว่ากูที่กูลงเครื่องมาจากมาเก๊าก็ไม่ธรรมดาแล้วมึงไม่รู้จักกูนะมึงนะบอกให้นะกูบอกสุนิสารตำรวจรู้จักกูหมดนะ กูไม่อยากรังแกมึงหรอกแต่กูสอนมึงว่ามึงไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง ไม่ใช่มึงหากูเลยมึงไม่รู้ว่าเป็นใครเข้าใจเปล่า
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
งานผลการจับกุมคดีสำคัญอีกคดีหนึ่ง นะครับของสน.ปทุมวันกองบังคับการตำรวจนครบาล 6เกี่ยวกับมาเฟีย ที่สยาม พฤติการก็คือมีคนเนี่ยมาก่อเหตุ เด็กบ้าง นะครับโดยลงว่าเหตุเกิดที่ภายในสยามสแควร์
บาทครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2558 นะครับเวลาประมาณ 7 นาฬิกาตอนเช้านะครับในสถานีรถไฟฟ้า MRT สถานีข่มขู่
หน้าแม่งยับเลยเนี่ยเข้าใจเปล่าฮะ มึงอย่ายับกูนะเด็กเมื่อวันคืนนะเย็ดแม่มึง คุยกับแฟนกูแฟนมึงยังมองหน้ากูเลยกูไม่สนใจมึงก็มองกูอีกเข้าใจเปล่า มึงจะเย็นนี้มันจบเลยมึงรู้สังคมเป็นยังไงเดี๋ยวมึงตายเข้าใจเปล่ามึงตายแน่ใช่เปล่า นี่รอยสักเข้าใจเปล่า เย็ดแม่มึงกูสั่งสอนนะ กูจำหน้ามึงนะ กูนี่ของจริงไอ้สัตว์เย็ดแม่มึง นะมึงไม่ดูคนเลย
คือว่าพูด
มึงไม่ดูคนเลยมึงไม่รู้ที่ฉันกับกูหรอก ถ้ากูนะให้โอกาสมึงนะมึงมีสิทธิ์อยู่ตรงนี้ได้ถ้าโอกาสมึงเรียบร้อยเลยวันนี้บอกให้มึงจำกูให้ดี
ใช่ค่ะ อ๋อโอเคค่ะห้องอะไรคะ
กูอยากเจอมากแฟนมึงอะไรมึงอยากเจอมากมึงบอกให้กูสายแม่งเละเลยไอ้ผู้ชายบอกให้นะ
332โอเคค่ะ
ไปนั่งเลยนี่ ไปกินข้าวไปนั่งมึงรู้จักหรือเปล่า ฮะ มึงนักผิดแต่มึงไม่เคยมึงปากแข็งมึงไม่ออฟฟิศไม่มึงแค่พนักงานกินเงินเดือนกูมีสิทธิ์พูดไปต่างชาตินะเว้ยกูคนไทยนะเว้ย คนไทยเหมือนกันนะเว้ยมีเงินมึงพูดเพราะ